รำบวงสรวงหมู่ ท้าวมหาพรหม มีนางรำ เป็นร้อยๆคนเลยนะครับ ตอนนี้นางรำ ที่ บวงสรวง ท้าวมหาพรหม หยุด ยืนนิ่งนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะรำต่อหรือไม่นะครับ ก็ จบพิธีนะครับ ในการรำ บวงสรวง ท้าวมหาพรหม ครับ